จากความอาถรรพ์โดยธรรมที่เรากล้าที่จะพูดว่าเราจะมีนวัตกรรมการสร้างมนุษยชาติ ภายใต้หัวใจแม่หัวใจโพธิสัตว์ ในหลักสูตรจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์ หนึ่งในวิทยากรที่เราได้ทำงานกันมา มากกว่า ยี่สิบ ปี คืออาจารย์หมอมานิต ซึ่งเป็นอาจารย์หมอสูตินรีแพทย์ที่ทำงานคู่กับเรามาโดยตลอดในงานจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์ อาจารย์หมอได้ให้ความมั่นใจกับเราว่าเด็กรู้ได้ตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ
และโครงการนี้เป็นโครงการที่เราเรียกว่าโครงการจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์ก็คือให้คุณแม่มีจิตมีความสุขและเบิกบานตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะครับ ซึ่งถ้าคนไม่เข้าใจก็ยังเชื่อทางวิทยาศาสตร์บอกมันเป็นไปได้ยังไงเราทำให้แม่จิตประภัสสรและลูกออกมาจะได้ดีอย่างที่ว่า แต่ประสบการณ์ของคุณแม่ ก็ต้องพิสูจน์นะฮะว่าขณะที่แม่เขาทุกข์แล้วเขาเปลี่ยนตัวให้เป็นสุขได้ในที่นี้เขาก็ได้เด็กที่มีความสุขได้ หมอเป็นหมอสูอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียว นโยบายของหมอสูทั่วไป เราทำยังไงก็ได้ที่จะให้ลูกเกิดรอด นี่คือหน้าที่ของหมอสูผดุงครรภ์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใน ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยก็จะมีหมอสูอยู่สามท่านที่โรงพยาบาลหัวเฉียว เราก็สนใจว่าเอ๊ะเราทำได้แค่นี้เหรอ จากการค้นคว้าของเราเราก็พบว่า เด็กที่มาจากครอบครัวที่มีแต่ความรักความผูกพันในครอบครัวของพ่อแม่เนี่ย และได้ไม่มีความเครียดด้วยเนี่ย เด็กพวกนี้จะเป็นเด็กที่อารมณ์ดี และมีพัฒนาการดี อีกอันหนึ่งเราก็เรียนรู้มาว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเขาไม่ได้ซื่อบื้ออย่างที่พวกเรานึก เขารับรู้และเขาเรียนรู้ได้
ฉัน มีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม